มาดิ แล้ววันนี้นะครับ เรามาเจอวัยรุ่น toxic นะครับ เรามาสุ่มทีมกับไอ้นี่นะครับ
เหี้ย
สุ่มทีมกับน้องอากาศนะครับดูแล้วมาเจอวัยรุ่น
พี่เขาไม่เชื่อพี่
toxic นะครับ
พี่เขาไม่เชื่อส่งช่องให้เขาดูเลยเขาไม่เชื่อ
เอาช่องอาไข่โนตึงครับ ไปดูได้นะครับไอพวก toxic ตอนแรกก็เล่นดีๆนะก็ปกติก็เปิดไมค์กันอยู่แล้วก็อยู่ๆก็บอกว่ามาด่าครับ แล้วก็บอกว่าว้าวหาแม่มึงบอก ก็หาแม่แม่งอะ อ๋อดี
เอ้า
เนี่ย บักหมาบักสันดาน
แมนแมนมึงนะ
ด่า
มึงทั้งนั้นเลย
ด่าด่าตัวนี้แบบ
เฮ้ยแต่ไม่เข้าไม่เข้าน้อง ฟังไม่รู้เรื่อง
เออเป็นคนอีสานใช่เปล่า หลังพี่หลังหลังหลังเข้ามาพี่หลังหลัง
ตาย
บอกแล้วข้างหลังพี่ ไอ้บอยพี่เป็ดบุย่าผม
ไม่เป็นไรน้องปั้นใหม่ได้
แม่งบักโมลี่อ่ะ
ไป
เฮ้ยมึงหุบปากดิเหี้ย
ดูช่องด้วยไปดูช่องด้วยไปดูช่องด้วย
โมลี่อ่ะ
เจอตัวเองออกคลิปอะแบบคนดังอะโอ้โหแบบ
บ่ โ
เดี๋ยวไอ้นี่นะจบเกมแอดมานะเดี๋ยวเอาช่องให้ดู
จ
เดี๋ยวลงคลิปเลย
บ่บ่บ่กระจอก
โอ้ยน้องน้อง
สองสองบ่สองสองบ่
น้องน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้อง
สองสองบ่
โอ้ยโอ้มีเหมือนกันน้องไม่ต้องแอค
พี่เขาท้าเราสักสองเลย
น้อง
สองสองสองบ่
มาดิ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 
สองสองบ่
ได้
ได้
ไฮไลท์นะน้องไฮไลท์นะไฮไลท์นะน้อง
ได้ได้
ไฮไลท์นะน้องชายพี่
สองสองบ่บักหมาบักสันดานบักควาย
น้อง
บอกหาแม่งบ่
ชายพี่ไฮไลท์นะน้องชายพี่ไฮไลท์นะครับน้องชายพี่
ต้องตายต้องตาย ต้องตาย ต้องตายแบ
ไฮไลท์นะครับน้องชายพี่ไม่เอาอัดตัวนะน้องชายพี่
คนไทยโง่โง่แม่ง
ก็22อะไม่
คนไทยโง่โง่
เอาอัดตัวนะครับน้องชายพี่
บอกหาแม่งบ่บอกหาแม่งบ่
ไม่เอานะไม่เอาอัดตัวนะโอเคเปล่าโอเคเปล่า ถ้ายัง22อะเดี๋ยวลงคลิปเลยถ้าแพ้เดี๋ยวลงคลิปไปด้วยเลย
มึงจะตายเว้ย
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาไหมเอาไหมพี่ถามแค่นั้นเนาะ มาดิมา add เพื่อนมา add เพื่อนมาเร็วเร็วเร็ว
โต มา
หาคลิปลงอยู่พอดีเลยมาเร็ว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 มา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 
มา มึงคือสิเก่งตายแม่งติ
add เพื่อนมาจ้าจ้า add เพื่อนมานะจ้า โอ้ยอยู่ๆก็จะได้22น้องอยู่ๆเราก็จะได้22
พี่มีบัตรไหม
ไม่มี ให้มันสร้างไงให้มันสร้างให้มันสร้างให้มันสร้าง
เอาปฏิเสธอีกด้วยเออ ไอ้พี่ไม่กล้านี่หว่า ไอเรานึกว่าจะ
เอา
ไอเรานึกว่าจะใจแข็ง
เอาคนดูครับคนดูครับมันไม่สร้างมาครับคนดู คนดูครับผมฟ้องคนดูแล้ว
อ่ะขอเข้ามา ผมขอเข้าไปเองพี่
ขออนุญาตฟ้องคนดูเลย
แต่ไม่รับอีกจบ
ขออนุญาตฟ้องคนดูคนดูครับคนดู
ไม่กล้ารับเลยวะ มันไม่กล้ารับเลยวะพี่
คนดูครับมันไม่รับเพื่อนผมคนดู ดูครับ
ไอ้ที่นี่เกรียน จำชื่อมันไว้แล้วก็ตบกระบาล
นี่นะคนดูใครเจอก็ฝากด่าด้วยนะนี่นะครับ
ไม่ก็ซ้ำศพไม่
นี่นะ นี่นะคนดู อย่าเลื้อนนะคนดูไม่ต้องไปซ้อมสดมันนะแค่ฝากพูดก็พอแล้ว
เออ ไปเลยแล้วกัน
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ขอเข้ากลุ่มไหมก่อน
มันไม่ให้เข้าป่ะพี่
เอ้ยระดับโซระดับยูทูบเบอร์น้อง ดูเดี๋ยวคอยดูเลยเดี๋ยวรอชม อ้าวเหี้ยทีมได้เริ่มเกมไปแล้ว
อ่ะโอเคจบไม่เฮ้ยคนเดี๋ยวเผื่อเจอฝั่งตรงข้ามพี่เดี๋ยวเผื่อเจอฝั่งตรงข้าม
ไอ้ควยเอ้ย
เดี๋ยวเผื่อเจอฝั่งตรงข้ามพี่ เจอไหม่นอกฝั่งตรงข้ามถ้าเจอนี่โชค เจอไหมพี่
ด่วนด่วน
ผมไม่เจอ
ผมไม่เจอโอ้ย
ไม่มีกลิ่นเลย
โอ้ย
มันกดไปก่อนนะ
โอเคเขาดู ผมขอปิดคลิปแค่นี้ละ ผมบอกแค่นี้ละ
ยังไม่ปิดคลิปอีกเหรอพี่
บาย